สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายมื้อนี้กะเป็นมื้อที่สองแล้วของแม่ค้าราตรีที่ได้มา เป็นแม่ค้าขายทุเรียนจ้ะ นิสัยพี่น้องอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะ อันนี้เป็น เป็นร้านน้องกำไรจ้ะ ร้านน้องกำไรขายผลไม้ ตามฤดูกาล อยู่หน้าบิ๊กซีจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวใส่พี่น้องพาพี่น้องชมเนาะ ทุเรียนตอนนี้ช่วงที่เพิ่นขายทุเรียนจ้ะ มีทุเรียนหมอนทอง ป้ามีแต่ลูกสวยๆเลยพี่น้องนี่ ทุเรียนคัดทั้งนั้นเลย อันนี้นี่ข้อปอกๆนี่ผู้ใดเนาะนี่ พนักงานบ่เนี่ย อืม พนักงานรูปหล่อ วัยรุ่นกำลังสร้างตัว นี่พี่น้องนี่ล่ะ วัยรุ่นกำลังสร้างตัว หลานชายเพิ่นพี่น้อง หลานชายเพิ่นยังโสด เอามาฝึกงานฝึกงาน เอ่อ ได้ลูกได้เมียไปสิได้มีวิชาหาเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียต่อไป ฝึกไว้ ทุเรียน เดี๋ยวพาพี่น้องชมร้านน้องกำไรเนาะค่ะเนาะ อ่า พี่น้อง ตอนนี้เพิ่นกำลังจัด จัดขึ้นร้านเพิ่น จัดโชว์ พี่น้อง อันนี้แกะใส่แพ็คเรียบร้อยพี่น้อง แกะใส่แพ็คเอาไว้
นี่ครับสองขาผีเสื้อเย็นเลยนะครับมา จะเป็นแนวนี้ตลอดครับ
แกะนั่น อันนี้คือเจ้าของร้านเพิ่นจ้ะ แม่น้องกำไร สวัสดีค่ะ แม่น้องกำไร จ้า นี่คือแม่น้องกำไรจ้ะ เจ้าของร้านเพิ่นจ้ะ แม่น้องกำไรคนสวย อ่า เพิ่นจัดไว้เรียบร้อย เวลาลูกค้ามาเพิ่นสิได้ มันจังสิทันนะจ้ะ แบบง่ายๆเลย อันนี้แกะไว้ใหม่ๆเลยจ้ะนี่ ลูกต่อลูกเลยนี่เพิ่นแกะไว้ เพราะว่าลูกค้าร้านน้องกำไรนี่หลาย เพิ่นมาขายหลายปีแล้วจ้ะ เพิ่นก็เลยมีลูกค้าหลาย บ่ย้ายไปไสเพิ่นประจำอยู่หม้องเก่าหน้าบิ๊กซี ลูกค้าเชื่อถือเพราะว่าหยัง เพราะว่าอยู่ประจำพี่น้องต้องจัดของที่มีเกรดมีระดับมาขาย อ่า เพราะว่าเราขายของอยู่กับที่ต้องเอาของดีมาขายเด้จ้ะพี่น้อง อ่า อันนี้เพิ่นก็สิจัดขึ้นชั้น จัดขึ้นชั้น เนี่ย ทั้งเคาะ ทั้งจัด อืม อันใดสุก อันใดพร้อมขายก็ เพิ่นก็แยกไว้โซนนี้จ้ะ อันนี้คือพร้อมขายจ้ะตัวนี้ ฝั่งทางนี้คือพร้อมขายพร้อมแกะ อ่า ฝั่งทางนี้ ส่วนฝั่งทางนี้กำลังเลือกกำลังเคาะนี่ อ่า เคาะเลือกไว้พี่น้อง เวลาลูกค้ามามันก็สิได้ ง่ายบ่เสียเวลา อืม จัดไว้แบบนี้ โอเคจ้ะพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็ มาอัปเดต ร้านค้าขายผลไม้ตามฤดูกาลของแม่น้องกำไล อ่าสู่พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ถ้าหากว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ พี่น้องจ๋า โอเคจ้า พบกันในคลิปต่อไปจ้ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและก็สวัสดีจ้า